รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ คณะองคมนตรีมีประธานองคมนตรีหนึ่งคน และองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สิบแปด คน สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ที่จะทำการด้านได้และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น สิบ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย รักชาติ ประเทศ กฎหมาย ภาคบังคับ ไม่ละเมิด เลือกตั้ง อนุรักษ์ ภาษี ไม่ทุจริต รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา สิบสอง ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตน การยุบสภาผู้แทนราษฎร ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา คุณสมบัติสมาชิกวุฒิสภา สี่สิบ ปี คุณสมบัติของรัฐมนตรี สามสิบห้า ปี การปฏิรูปประเทศตามเป้าหมายหนึ่ง ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อย สอง สังคมมีความสงบสุข สาม ประชาชนมีความสุข การปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆให้เกิดผล หนึ่ง ด้านการเมือง สอง ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน สาม ด้านกฎหมาย สี่ ด้านการศึกษา